ค่ะ อย่างที่กล่าวไปนอกจากสมัยสุโขทัยและอยุธยานะคะ สมัยธนบุรีพิษณุโลกก็เคยถูกใช้เป็นที่รับทัพอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับการทำสงครามอาไซวุนกี้ หลังจากที่พระเจ้าตากสินจัดตั้งกรุงธนบุรีได้ไม่นานค่ะ ก็ต้องรับศึกอีกหนึ่งครั้ง อังวะส่งอาไซวุนกี้อาไซวุนกี้เนี่ยถือเป็นแม่ทัพที่เก่งที่สุดของอังวะในตอนนั้นไม่เคยแพ้ศึกไหนเลย มาตีพิษณุโลกนะคะ เรียกว่าศึกอาไซวุนกี้ตีเมืองพิษณุโลก ในตัวเมืองเนี่ยจะได้เจ้าพระยาจักรี แล้วก็เจ้าพระยาสุรศรีสองพี่น้องนะคะ รับศึกอยู่ พระเจ้าตากสินนะคะจะ หลังจากเสร็จศึกกับเขมรก็ได้มาช่วยนะคะ โดยเลือกตั้งทัพบริเวณบ้านปากพิงนะคะ ที่เป็นมีคลองกับกวงเชื่อมแม่น้ำสองสายระหว่างแควยมกับแควน่าน เป็นที่ขนถ่ายเสบียงกำลังพลของข้าศึก เลือกตั้งที่นี่เพื่อต้องการสกัดข้าศึก แล้วก็สนับสนุนสองเจ้าพระยาในตัวเมืองนะคะ ก็จะเห็นว่ามีภาพของการ รบในลักษณะของการทางน้ำเป็นหลัก ที่นี่จะมีไฮไลท์ก็คือการทำสะพานกลค่ะ เป็นหนึ่งในวิธีการรบ ทางน้ำของพระเจ้าตากสินก็คือทำสะพานหลอกข้าศึก แล้วก็พอข้าศึกมาก็จะพลิกแล้วเราก็ซุ่มโจมตีอยู่ในน้ำนะคะสำหรับในตัวเมืองนะคะ เจ้าพระยาจักรีกับเจ้าพระยาสุรศรีรับศึกกันอย่างแข็งขันค่ะอาไซวุนกี้เดิมทีจะมีความทะนงตนนะคะ เพราะว่า ไม่เคยแพ้ศึกไหนเลย คิดว่าการตีพิษณุโลกหัวเมืองเล็กๆ หัวเมืองทางเหนือเนี่ยน่าจะตีแตกได้อย่างง่ายดายแต่เจ้าพระยาสุรศรีแล้วก็เจ้าพระยาจักรีก็รับศึกได้นานกว่า 4 เดือนนะคะ จนเกิดทำให้อาไซวุนกี้เนี่ยเริ่มสงสัยเกิดเป็นการพักทัพขอดูตัวแม่ทัพที่รับมือกับเขาหน่อยเกิดเป็นการดูตัวบนหลังม้าขึ้นค่ะ ก็อาไซบุนกี้พอเห็นเจ้าพระยาจักรีมาก็มีการสรรเสริญนะคะ ว่ารูปก็งามฝีมือก็เข้มแข็ง ขอให้เจ้าพระยาจักรีเนี่ยรักษาเนื้อรักษาตัวไว้ภายภาคหน้าน่าจะได้กลายเป็นกษัตริย์อย่างแน่แท้แต่สุดท้ายอาไซบุนกี้ก็ทิ้งท้ายว่ายังไงก็จะขอตีพิษณุโลกแตกให้ได้ ซึ่งหลังจากทำศึกไปได้ไม่นานฝั่งเรากำลังพลเริ่ม อ่อนแรงนะคะเสบียงเริ่มหมดจำเป็นต้องถอนทัพออกจากตัวเมืองอาไซบุนกี้ตีเข้าเมืองได้นะคะก็ เริ่มเผาทำลายนะคะบันทึกบอกว่าเปลวไฟสว่างเป็นกลางวันเชียวนะคะแต่ว่าไม่นานค่ะพระเจ้ามังละของอันวะก็จะสวรรคตนะคะทำให้อาไซบุนกี้ถอนทัพกลับไปนะคะนี่ก็เป็น หนึ่งสมรภูมิกับศึกอาไซบุนกี้ตีเมืองพิษณุโลกค่ะ จะเห็นได้ว่าในศึกครั้งนี้นะคะนอกจากพระเจ้าตากสินที่เป็นกษัตริย์นะคะยังมีอีกหนึ่งกษัตริย์ของไทยนะคะอย่างเจ้าพระยาจักรีซึ่งในเวลาต่อมานะคะก็จะกลายเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีก็คือรัชกาลที่1นั่นเองค่ะ